จากโปรแกรมก็ให้ import library ssd หนึ่งสามศูนย์หก นะครับ เราก็ไปทำการสร้างไลบรารีสำหรับโปรแกรมภาษา MicroPython นะครับ จุด py นะครับ จะมีนามสกุล py ดาวน์โหลดนะครับ กลับมาเจอตรงนี้แล้วก็ Copy นะครับ มาที่นี่นะครับ แล้วก็มาคลิก New File นะครับ ssd หนึ่งสามศูนย์หก py นะครับ ครับตรงกันนะครับ ssd หนึ่งสามศูนย์หก py นะครับ แล้วก็ paste นะครับ จากนั้นก็ save นะครับ แล้วก็ทำการรันนะครับ โปรแกรมถึงจะทำงานได้นะครับนะครับ อย่างนั้นโปรแกรมจะไม่ทำงานนะครับ